เออฟ้าเดี๋ยวเออเพื่อนที่ออฟฟิศเฟิร์นอะเขาฝากมาเขาเห็นคลิปฟ้าแล้วเขาก็อยากรู้ว่าเขามีเนี้ยเหรียญกับลูกตุ้มอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอเขาไปดูมาจากไหนวะ
อืมเขา เขาเห็นใน TikTok นั่นแหละเออแล้วเขาก็เห็นว่าอะไรนะป้าพูดรายละเอียดเยอะดีเขาก็เลยแบบเออลองฝากมาให้ดู
อืม อ๋อจะขายเหรอ
ใช่ใช่เขาจะขาย
อ๋อเหรียญจีน เออเดี๋ยวดูก่อนว่าแท้เปล่า แล้วเขาจอเท่าไหร่
เขาบอกเขาไหนก็ได้เอาเลย
อ๋อเหรอ
อืม
อืมเหรอ มังกรเนี่ยถ้ามังกรมันจะแพงหน่อยมันมังกรมันจะแพงกว่า โอ้อย่างเงี้ยชัดเลยแท้แน่นอน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่มันสภาพใช้ก็ประมาณห้าพันถึงแปดพันมังกรมันจะมีราคาหน่อย เนี่ยสี่ห้าพันแปดแปดพันมีแน่แต่เหรียญนี้มันสภาพใช้อ่ะเฟิร์นน่าจะ เอาไปห้าพันอ่ะ
อืมก็เดี๋ยวไปบอกเขาดู
มันสภาพมันใช้เออ แต่เนี่ยพวกนี้เหรียญหยวนเออพวกนี้แท้โอ้แท้ดูง่ายเลยหยวน สุญญเซน ขอบเฟืองชัดเจนเนี่ยสุญญเซน เนี่ยอย่างเงี้ยมีรับซื้อเหรียญหนึ่งสามถึงสามพันสองพันถึงสี่พันเนี่ยรับซื้อเหรียญละสามพันสภาพพอใจ หยวนสุญญเซนเนี่ยมัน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 หาง่าย อันนี้หยวนซื้อไข่อ๋อที่เคยซื้ออยู่ประจำแต่เดี๋ยวนี้เหรียญหยวนช่วงนี้ราคาตกนะต้องไปบอกเขาด้วยหรือว่า
อืม
แล้วแต่นี้สภาพใช้ นี่สภาพใช้ สภาพใช้เอาไปคู่ห้าพันแล้วกัน มันใช้มาผ่านใช้มา ใช้เยอะเลยอะ โอ้ยแล้วอ๋อ อ๋อเออนี่มันเต่าอันนี้เขารู้ไหมเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
เขาไม่รู้เขาไปฝากมาให้ดูเขาเขาเห็นจากคลิปว่าแบบเออป้าแบบถ่ายคลิปแล้วอธิบายนู่นนั่นใช่
อืม เขาไม่รู้ใช่ไหม นี่ป้าจะบอกให้ว่าเขาอะชอบสบายแล้วรู้ป่ะ
ทำไมอะ
อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันมีอันนี้คือน้ำเต้านะ น้ำเต้ามีรูปหลวงปู่สดอยู่ข้างในเป็นรูปขาวดำนี่คือ น้ำเต้ารุ่นแรกวัดปากน้ำอ่ารุ่นหนึ่ง นะรูปมันจะมีอยู่ข้างในอ่ะเห็นไหม ซูมเห็นไหม ซูมเข้าไปเห็นมีรูปอยู่ข้างในไหมมีไหม รูปขาวดำเห็นไหม
อืมเห็นอยู่
อ่านั่นนะรูปขาวดำเนี่ยชัดเลยด้วย ค่อนข้างชัดเลย เนี่ยลูกเนี้ย เนี่ยมีลูกๆอย่างเงี้ยซื้อหมื่นหนึ่งนะเนี่ย ถ้ารูปขาวดำนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือรูปขาวดำเนี่ย
อืม
รูปขาวดำถ้ารูปสีมันถูกไม่เล่นกันครับมันเป็นรุ่นหลังๆนี่ขาวดำคือรุ่นแรก เนี่ย เริ่มต้นหมื่นหนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยเดิมๆเลยเนี่ยสวยๆหมื่นหนึ่งเนี่ย เนี่ยไม่ได้ไม่รู้เลยเนี่ยถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนี่ยบอกให้เลยว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีภาพขาวดำข้างในภาพชัดๆข้างในเลยนะ รับซื้อหมื่นหนึ่งเนี่ยอ๋อเขาได้ตังค์เยอะเลยเฟิร์นเลย
อืมเดี๋ยวไปบอกเขา
แล้วอย่างนี้เอาไงเอาเป็นเงินสดหรือว่าโอนให้เฟิร์นโอนให้เฟิร์นแล้วเดี๋ยวเฟิร์นไปโอนให้เขาแล้วกันนะ
ก็ เออเออเดี๋ยวเออเออเออ
โอเคเนี่ยดูดินี่กี่กี่ตังค์วะเนี่ย ห้าพัน ห้าพันหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง หมื่นหกสองหมื่นหกเนี่ยเหรียญจีนห้าเหรียญน้ำเต้ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อสดถึงบอกซื้อมาเอามาขาย
โอเค
เนี่ยดีแล้วที่เขาฝากมาขายป้าไม่ต้องมาซื้อเนียนๆเนี่ยอย่างเงี้ย
โอเค
ถ้าแท้เราซื้อแน่นอนเพราะเนี่ยดูแค่รูปง่ายๆเลยแล้วสมบูรณ์น้ำเต้าเนี่ยเขาเรียกน้ำเต้ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อสดเออหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นหนึ่ง นี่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 พวกเหรียญจีนอย่างเงี้ยมีก็เอามาบอกให้เขามีถ้ามีก็เอามาอีกนะ
เฮ้ยเขาไปรื้อเขาไปรื้อเจอมาเขาก็เลยเอามา
ที่บ้านเขาน่าจะมีนะเนี่ย โอเคโอเคดีมากเดี๋ยวป้าโอนตังค์ให้